สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงการสอบ CEFR กันค่ะ การสอบ CEFR นะคะ ย่อมาจาก Common European Framework of Reference for Language ค่ะ จะเป็นการสอบวัดระดับความสามารถด้านภาษานะคะ ทั้ง สี่ ด้าน การอ่าน การเขียน การฟัง และการพูด การสอบนี้ได้รับการยอมรับในทวีปยุโรป และได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นจากทั่วโลกค่ะ โดย CEFR เขาจะแบ่งระดับความสามารถออกเป็น สาม ระดับหลักๆ ระดับแรกนะคะ เป็น Beginner เป็นระดับเริ่มต้น ต่อมาเป็นระดับ Intermediate ปานกลาง และสุดท้ายระดับสูงคือ Advanced ค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะนำผลสอบ CEFR ไปใช้ ก็สามารถทำได้โดยการขอใบ Certificate ผ่านแอปพลิเคชัน แต่เพื่อนๆอย่าลืมตรวจสอบนะคะ ว่าในองค์กรที่เราจะเอาไปใช้ เขาได้กำหนดว่าเราต้องมีความสามารถด้านภาษาในระดับใด ยกตัวอย่างเช่น กระทรวงศึกษาธิการ มีการกำหนดให้คุณครูต้องมีความสามารถด้านภาษาในระดับ บี วัน ขึ้นไปค่ะ นอกจาก สาม ระดับหลักๆแล้ว เขายังแบ่งออกเป็นอีก หก ระดับย่อย โดยเริ่มจาก เอ วัน ค่ะ ในระดับนี้เราจะสามารถอ่านบทความสั้นๆ และประโยคที่เตรียมมาได้ค่ะ ระดับถัดไปคือ เอ ทู ค่ะ เอ ทู จะสามารถพูดนะคะ แล้วก็เขียนในหัวข้อง่ายๆ อย่างเช่นการแนะนำตัวเองค่ะ ระดับถัดไป บี วัน ระดับนี้จะสามารถเตรียมการพูดหรือเขียนในหัวข้อที่ตัวเองสนใจ ซึ่งจะยากกว่าในระดับ เอ ทู นะคะ ต่อไประดับ บี ทู ระดับนี้เราจะสามารถทำ Presentation สามารถอธิบายในหัวข้อนั้นๆได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ระดับต่อไปเป็น ซี วัน ระดับนี้จะสามารถวางรูปแบบและรายงานในหัวข้อที่ท้าทายมากขึ้น ระดับสุดท้ายก็คือเป็น ซี ทู ระดับนี้จะสามารถอธิบายในหัวข้อที่หลากหลาย มีการใช้คำศัพท์ได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ และถ้าเพื่อนๆ มี plan ที่จะสอบวัดระดับภาษาในรูปแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอลท์ หรือว่า TOEFL ก็สามารถใช้ระดับ CEFR เป็นตัวประเมินคร่าวๆได้นะคะ ว่าถ้าเราจะไปสอบเนี่ย เราน่าจะได้คะแนนประมาณเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆได้ CEFR ในระดับ บี วัน ถ้าเราไปสอบ ไอ เอลท์ เราอาจจะได้คะแนนประมาณ สี่ถึงห้า หรือถ้าเราไปสอบ TOEFL เราอาจจะได้ประมาณ สี่สิบสอง ค่ะ มาดูในส่วนของแอปพลิเคชันกันบ้างนะคะ เราสอบ CEFR ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า EnglishScore ค่ะ โดยสามารถดาวน์โหลดได้ใน App Store และ Play Store นะคะ เมื่อเข้าแอปพลิเคชันแล้วจะเจอหน้าแรกเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งของเราจะแสดงผลการสอบครั้งก่อน และมีการสอบให้เลือกอยู่ สอง รูปแบบ แบบแรก Core Skills Test นะคะ และแบบที่ สอง เป็น Speaking Test ค่ะ อันนี้เราเลือกเป็น Core Skill Test ก่อนนะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าแรกหน้าตาแบบนี้ ซึ่งจะอธิบายว่าการสอบนี้ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที โดยการสอบแบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกเป็น Grammar และ Vocabulary ก็คือเป็นส่วนของ Grammar และคำศัพท์ ส่วนที่ สอง เป็น Reading การอ่าน และส่วนสุดท้าย ส่วนที่ สาม คือ Listening ค่ะ ก่อนจะเริ่มทำการสอบ เขาจะให้เรา test เสียงก่อน จะเป็นในส่วนของ volume check ค่ะ เขาจะมีเสียงคนพูด แล้วถามเราว่า Can you hear the person speaking? ซึ่งถ้าเราได้ยินเสียงชัดเจน ให้ตอบ yes นะคะ ตลอดการสอบ เราจำเป็นต้องเปิดกล้องหน้าของสมาร์ทโฟน จึงมีส่วนของ Camera Security โดยตอนแรกเขาจะถ่ายรูปเราจากกล้องหน้าของสมาร์ทโฟน และรูปนี้เองจะใช้ติดในใบ Certificate หลังจากถ่ายรูปเสร็จ เขาก็จะมีรูปให้เราเช็คนะคะ ว่าใบหน้าเราโอเคหรือเปล่า นอกจากนี้เขายังมีรูปตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ ว่ารูปแบบไหนที่ใช้ได้ และรูปแบบไหนที่ใช้ไม่ได้ค่ะ หน้าสุดท้ายก่อนเริ่มการสอบ เขาอธิบายกฎการสอบดังนี้ค่ะ ข้อแรกเราจะต้องทำข้อสอบตั้งแต่ต้นจนจบ ห้ามมีการพักเบรกระหว่างการสอบนะคะ ข้อที่สอง เราจะต้องอยู่ในที่ที่เงียบค่ะ ข้อที่สาม ต้องทำด้วยตัวเองเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ และสุดท้ายใบหน้าของเราจะต้องชัดเจนตลอดการสอบห้ามมีอะไรมาปกปิดนะคะ เขายังบอกด้วยนะคะว่า just do your best ทำให้ดีที่สุดนะคะ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของ Speaking Test ให้เพื่อนๆได้ทดสอบความสามารถกันด้วยค่ะ การสอบ Speaking Test เขาจะแบ่งการสอบออกเป็น สี่ ส่วน โดยทั้งหมดจะใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที โดยส่วนแรกจะเป็นส่วนของ Read Aloud ค่ะ เขาก็จะให้เราอ่านแล้วก็ Record นะคะ แล้วก็จะมีการให้คะแนน ส่วนที่สอง Listen and Repeat ก็คือให้ฟังและให้ตอบคำถาม ส่วนที่สาม Answer questions ก็คือให้อาจจะมีบทความค่ะ และให้ตอบคำถาม สุดท้ายนะคะเป็น Grade Other ก็คือให้เราให้คะแนนการอ่านของคนอื่นค่ะ Let's get you set up ก็คือจะเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์ก่อนสอบเหมือนเดิมค่ะ
If you can hear my voice, your volume.
สิ่งที่เพิ่มเติมมาจะเป็นส่วนของ Microphone Check ค่ะ เพราะว่าจะต้องมีการอ่านและ Record กลับไป ดังนั้นอย่าลืมเช็คไมโครโฟนกันด้วยนะคะ
Hello, it's nice to meet you.
ยังคงมีส่วนของ Camera Security ซึ่งเขาจะถ่ายรูปเราตลอดการสอบเลยนะคะ กฎของการสอบยังคงคล้ายเดิม คือห้ามพักเบรกระหว่างการสอบ ต้องอยู่ในที่เงียบ ห้ามขอความช่วยเหลือจากใคร Just do your best.
Always dream about the bad things every night. Don't know how to escape from the stars.